สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ฟอร์ดแจกแหลก by จ๊ะเอ๋นะครับผมวันนี้ก็มีรถมานำเสนอนะครับผมก่อนที่ จะไปชมคลิปนะครับผมก็รบกวนฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม อ่าเรามาดูกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว XLT เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมกับโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน ห้า ปีกันเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับตัวชุดแต่งนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับผมว่าเราจะมีอะไรแถมให้กับลูกค้าบ้างนะครับผม ตัวนี้สำหรับตัว XLT สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับผม หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผม พร้อมกับตัวระบบตัว ROM นะครับผมแล้วก็ตัว อี เอส พี ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับผมจากเดิม ตัวนี้แล้วก็การดีไซน์ แบบใหม่นะครับผมที่ด้านหน้ากระจังนะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับผม ด้านข้างนะครับผมเห็นไหมครับตัวนี้จะมีขอบเงินเงินเพิ่มขึ้นมานะครับผมจากตัว เดิม สองพันยี่สิบ นะครับผม แล้วเราก็ยังมีชุดแต่งแถมเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผม ก็จะมีทั้งคิ้วล้อนะครับผมตัวนี้ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นแบบขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะครับผม นี่ ตัวนี้เป็นล้อเดิมนะครับผมที่มาจากโรงงานขนาด สิบเจ็ด นะครับผม สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ตัว กระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวขนาดใหญ่แล้วก็ตัว มือจับสีดำเงานะครับผมตัวนี้ แล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับผมที่แถมให้กับลูกค้า กันสาดทั้งสี่ชิ้นพร้อมกับติดฟิล์มเซรามิกรอบคันให้กับลูกค้านะครับเพื่อกันความร้อนนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ยังมี roll bar ด้านท้ายไว้ใช้งานนะครับผม ตัวกันชนท้ายนี่เป็นตัวกันชนท้ายเดิมแต่ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวเบ้ารอง มือจับด้านท้ายนะครับผม ยังไงกันบ้างครับกับตัว ชุดของแถมที่เราแถมให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผ่อนนาน ห้า ปีนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้ถ้ายังไงลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมที่ ช่อง YouTube นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับเซลเอยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ถ้ายังไงชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ